ายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง โอ้มื้อนี่แม่เงิงเราสิไปซ้ำหน้าได้พี่น้อง เหลือสิบไห่
กราบสบายดีพี่น้อง
เหลือสิบไห่จ้า
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อลูกสาวเอ้ยกินข้าวน้ำแม่เด้อ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เฮายังได้หมอนะตั้งให้ซีมาไปปั่นเสาก็ได้ยังหลายเติบ
มาตั้งให้มาแล้วเฮ้ย
สบายดีนะพี่น้องกินข้าว
แม่อย่างนั้นเฮ้ย
สบายดีจ้าอ่ะมืดแท้
กินน่ะ
สิไปดำหน้าพี่น้อง
แม่งก็อยู่ที่เหรอเขามึงเขาเบิด
ใส่ลายกับกินแบบเค็มเนาะปลาแดกเพราะว่าไปเป็นนัวนะ มันก็ไข่ต้มนี่เนาะ มันเขากินอยู่ใช่เปล่า จุหน่อยร่องก็ได้เนาะ
อืม
เพราะมันบ่มีอัน เปื้อนไปเปื้อนแน่
อืม เนาะของเขาอยู่ส่วนนั่นกับตู
โทรศัพท์ได้ยินบ่
หนาพ่นกับบ่เปื้อนเนาะ
เสียง
ฮะ
เสียงโทรศัพท์
เฮ้ยมันเจียงเองนะเว้ย มันไปละ
ของอีกี่ปะม่อนนะนะ
ผู้ชาย
บ่ของอีสี
พยายามมันเลย มันโมเมนต์เพลงอะนะ
ของอีจีนะบ่ได้ยินดอก มันอยู่ไกลกันบ่ได้ยิน
แม่งก็ไม่จับ นี่แต่มันหามันมาเหตุเอาอยู่กี่แล้วมันจะไปเหตุอยู่ใจ แบ่งเอาอะไรกับมันเหตุเอา โอ้มันกลับมาเอา เหตุกิน
มาชูอีกว่ายายกินน้ำ
อืมกระชุกมาแล้วเลย เนาะ
ให้มันบอก
มันมันใส่น้ำร้อน อาทานใส่อยู่บ่ มึงไปก้อนแมงที่ขางหมอน้ำหอดน้ำนั่ง ตามเนี่ย พอมึงคือเว้น มาปิ้งหมูเนาะ หมูหมูอยู่ใจนะ
เย็น พอก็มีไขมันเนาะ
ไม่บอก
พอแล้ว
อืม
นี่เลยเนาะ ไข่ห้าใช่บ้านหน่วยหนึ่งวะ
นี่มันกิน มันจะไปกิน
แล้ว มันปั่นกินมันกินยาเหรอ
มันเด้อมันเด้อ
เขาก็ทำไม่ถูก
อืม
นั่งหมูวิ่ง
แกงหน่อไม้น้ำพี่น้อง
อืม มากกว่าไข่นะหน่วยหนึ่ง
กินน้ำบ่ พอ เพชรขากะลีเนาะยาย
อืม
เพชรเหรอ แม่งไปให้หน่อย
นี่ไปนั่งข้างนอกไหม
มันยังเนาะ
ย่างแบบ อืม
ไม่หวานให้หรอ
อืม
มันเป็นน้ำไม้หวานอยู่แล้วนะ
อืม
แม่
ลอยหาอยู่พุ่น
มันมันสิมักคนเป็นหนังนั่นเนี่ย
อืม มันอยากอยู่คนเดียวมัน
มันมักอยู่คนเดียวมัน
อ่า
ไปหนังนั่นมันกระปบอยู่แล้ว มันบ่ได้ชอบคนหนังนำเด้อ
อืม
ลูกเขาไปหนังไปอยากเบิ่งโทรศัพท์นั่นมันยังอย่างนี้หรอก
อืม
เหมือนอยู่บักยิ้มบักอึ่ง มาหัวจุกจิกมันหลายมันก็ย่อโทรศัพท์มันหนี
อืมอืมอืม
อืม ไข่ขาว
เอาไข่แดง เอาไข่เนี่ย อ่ะ ไข่เนี่ย
บ่กินยังนะ จะหมอรับเพิ่งบ่ได้ขึ้น เฮาก็อยากนอนเฮาก็รับปลาหมออีก
อ๋อไปอย่างมาว่าปูย่างก่อน โอ้หลายเรื่องเอา
มันไม่บงหวาน ลายจังแกงเป็นหน่อเป็นหน่อลูก เพราะมันบ่ได้คมอ่ะนะ ต้มขึ้นแล้วก็
ยองเป็นหน่อแล้วบ่
อืม
Anyway.
จ้าเอานั่งแกงออกมาใส่ปุ๊บตัวหนึ่งเห็นเลยเนี่ย
เออเออเขาสิตักเอาดอก
ปุ๊บคือกันน่ะ กลางเว้นก็ให้เขาตึกป้าเฮ้ย
พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง